สวัสดีเพื่อนช่างทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับการซ่อมตาชั่งดิจิตอลนะครับ ตาชั่งรุ่นนี้เป็นของ Mettler ครับนะครับ ซึ่งอาการอาการนี้ก็เป็นอาการที่ยอดฮิตเลยนะครับ เมื่อเปิดเมื่อเปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู อ่านี่นะครับ พอเปิดเครื่องแล้วจะขึ้นเป็นตัวเลข เก้าเก้าเก้า นะครับ ซึ่ง เราไม่สามไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมขอลองตรวจเช็คแล้วก็ตรวจสอบดูนะครับ ว่าเกิดจากสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ จากการตรวจเช็คเช็คนะครับ ก็เราก็ได้แล้วนะครับ นี่ตาชั่ง เปิด ซึ่งสาเหตุอาการนี้นะครับ ขึ้นตัวเลข เก้าเก้าเก้า ก็เกิดจาก ไฟเลี้ยงจาก C ได้จาก C สี่สิบ นะครับ มันไม่มาเลี้ยง ยู หก นะครับ ก็เลยก็พูดง่ายๆก็คือว่า ลายปิ๊งจาก ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ มันขาด ซึ่งมันก็จะทำให้ขึ้นเป็นตัวเลข เก้าเก้าเก้า นะครับ เมื่อเราซ่อมเสร็จแล้วเราสามารถใช้งานได้นะครับ อันนี้ผมก็เปลี่ยนเอ่อ แอล อี ดี ไป แอล อี ดี ก็เสียเหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการ แนะนำการวิธีการซ่อมตาชั่งนะครับดิจิตอลเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ